หมอยาใหญ่จากอำเภอนาแก สมัยเป็นนั้นครูใหญ่อยู่นาแกหันกระชายหม่องใดหลายครับอ้ายฤทธิ์
อยู่แถวอำเภอเมืองนั่นแหละครับ บ้านหนองบัว
บ้านหนองบัว
ครับ บ้านหนองบัวเนี่ยจะเยอะ
อยู่แถวใดหนองบัวนะ
หนองบัวก็หน้าสนามบินนะครับ สนามบินเมืองนครพนม
สนามบินนครพนมน่ะ
ครับ
กระชายหลายบ่
เยอะครับ
โอ้
มันทั้งหลังด้านทางซ้ายมือนะครับ บ่แม่นทางสนามบินนะ ทางหลังด้านซ้ายมือมันจะเป็นป่าดิบอยู่
แต่คนก็บ่ค่อยได้เอาไปใช้ประโยชน์หยัง
ส่วนมากเขาไม่ได้ใส่ใจ เพราะว่าส่วนมากก็เอาไปกินซื่อ
กินกับแกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้
แกงไป นั่นแหละครับ ผมไปเห็นผมก็เลยว่า เอ้า นี่กระชาย นี่ใบซองฟ้าเด้ นำมาหั่น มีใบซองฟ้า ใบซองฟ้านี่ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ กินหยังมา มันท้องอืดท้องเฟ้อ กินก้อยกินลาบ ส่วนมากแถวนั้นมันกินก้อยหลาย ก้อยปลาก้อยหยัง ใช้กระชาย ใช้ใบซองฟ้า
ครับ กินนำกัน
เอามาพันกับก้อยกินเลยครับ
เอาคุยเอาก้อย
คุยเลย อ๋อ มันจะออกรสหวานเผ็ดๆ เนาะ ออกหวานๆ เผ็ดๆ นะครับ ใบซองฟ้า ใบมันสิมนๆ เวลาเราจับเด็ดใบมันขึ้นมาซอง มันจะเห็นเป็นจุดๆๆๆ คือดาว เขาเลยเอิ้นใบซองฟ้า ที่จริงมันก็บ่แม่นดาวอีหลีดอก เพราะว่าใบมันเป็นจุด กลิ่นมันจะหอม
สมัยโบราณตั้งแต่ยังน้อยนั่น อนามัยนาแกบ่ทันได้เจริญแล้ววะ
ใช่
ใช้หมอสมุนไพรนี่แหละวะ
สมุนไพรนี่เป็นตัวสำคัญที่สุด
เว้าได้บ่ว่าอ้ายฤทธิ์นี่รอดตายมาย้อนหมอสมุนไพร
เอ้า ยื่งท้องยื่งหยังนั่นก็เอาว่านไฟเนาะ ว่านไฟนะครับ ว่านไฟมันที่จริงนี่กับขมิ้นชันนี่ สู้ว่านไฟบ่ได้ครับ
เอาว่านไฟมาเฮ็ดได้
รักษาพวกท้องอืดท้องเฟ้อ
ต้มบ่ ต้มบ่ หรือฝนฝานกิน
ถ้าเป็นเด็กน้อยเกิดใหม่เนี่ย เขาสิฝนทาท้อง คล้ายๆ กับมหาหิง คล้ายๆ มหาหิง
ทาละตดแตกตดแตน
เฮาผู้ใหญ่เฮาก็ต้ม ต้มกินหรือจะกินสดก็ได้ ว่านไฟ
ครับ
บ่แม่นมัน ครับ มันบ่เบื่อ เพราะมันเป็นยาก็เป็นสมุนไพร บ้านเมืองเฮา แต่ก่อนแต่กี้มันสิมีหยังครับ มันก็ใช้ตัวนี้แหละ
รอดตายมาย้อนสมุนไพรนี่แหละ
สมุนไพรนั่นแหละครับ ผมก็เกิดในบ้านนอกเนาะ บ่แม่นเกิดในเมือง เกิดอยู่บ้านเขนาง แต่ก็
หมอ เป็นป่าเป็นดง หมอสมุนไพรอยู่พะซองผู้ใดจำได้บ่ คุณตาหยัง
จำชื่อบ่ได้แล้ว มันเขาเจ้าก็ตายไปหลายละ มีเฒ่าหนึ่งอยู่ปะปากนี่ เก่งเฒ่านี่ ออกทีวีเด้
โอ้ โอ้ ไอ้
ลุงนั่นน่ะ
ลุงไปจัง
หมอตีนเป่าน่ะ บ่ใช่เกิดจากเทื่อน่ะ เคยเห็นเราอยู่ เคยรู้จัก
ออกทีวีดังอะลี อันนี้ดังอะลี
ออกในรายการนั่น นั่นน่ะ
บ่มีไผไปถามเราเนาะ ว่าอันโรคอันนี้เนี่ยใช้สมุนไพรหยังเนาะ
ต้องศึกษากับพวกนั้น
เดี๋ยวมื้อใดว่างเฮาไปเลาะเนาะ เฮาไปถามเรา ให้เราวิเคราะห์โรคให้เฮา เพิ่นเอายาเอาหยังมาต้ม
รักษาหยัง รักษาหยัง ยานี่โรคขึ้นมาปุ๊บนี่ บ่ต้องให้เราเห็น แม่นบ่ เอามาทิ่มปกออกมา เอาจับเบิ่งดม นี่คือยานะ
เป๊ะ
ต้นนั้นต้นนี้ฮู้เลย แม่นบ่ล่ะ
เอา
ยานางดม ยานางแดงมื้อนี้
ได้จักหัวแล้วมื้อนี้นะ อันไอ้กระชายนี่นะ
หากะจิ้มได้สองสามหัว
เออ เอา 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 เอา
เพราะว่านั่งคุกเข่าบ่ได้
เออ โอเค
คนขาพิการ
เอาเล็กน้อย เอาเล็กน้อย
ผมมันคนขา